แบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 4 หน่วยหนูทำได้ ชั้นอนุบาล1/1 สัปดาห์นี้มีแบบฝึก 2 เล่มนะคะ ไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้าง เล่มแรกตัวเด็กค่ะ หนูทำได้ ให้ระบายสีภาพสิ่งที่เด็กสามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ ในภาพนี้นะคะ จะมีภาพเด็กอาบน้ำ เด็กสามารถอาบน้ำด้วยตัวเองได้ไหมคะ ถ้าทำได้ให้ระบายสีเลยค่ะ แปรงฟันเอง แปรงฟันเองได้หรือเปล่าคะ ถ้าทำได้ระบายเลยนะคะ แต่งตัวเอง ถ้าคนเก่งแต่งตัวเองได้ก็ระบายค่ะ รวมถึงรับประทานอาหารเองได้ ก็ระบายสีให้สวยๆเลยนะคะ เมื่อเด็กๆระบายสีทั้ง 4 ช่องเสร็จแล้ว มาดูหน้าถัดไปค่ะ เมื่อเล่นของเล่นแล้วควรเก็บที่ใด ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ มุมไม้บล็อก มุมบล็อก เด็กๆจะเห็นของเล่นที่เด็กๆเล่นใช่ไหมคะ เป็นไม้บล็อก เมื่อเล่นเสร็จแล้วเราควรจะเอาไม้บล็อกเก็บที่ไหนคะ ใช่แล้วค่ะ ลากไปตรงมุมไม้บล็อก บล็อกทั้ง2ชิ้นเลยนะคะ ตุ๊กตาหมีไม่ใช่ไม้บล็อกนะคะ สิ่งที่ใช้ในการรับประทานอาหารเด็กๆรู้จักไหมคะ ให้เด็กๆระบายสีนะคะ นั่นก็คืออะไรบ้างคะ ส้อมและช้อนนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆระบายสีส้อมและช้อนนะคะ คำแรกค่ะ fork F O R K fork แปลว่าส้อมค่ะ ต่อไป แก้วน้ำนะคะ แก้วแบบมีหู cup C U P cup แปลว่าแก้วค่ะ ต่อไปค่ะ คำว่า ruler ไม้บรรทัด R U L E R ruler ไม้บรรทัดค่ะ คำสุดท้ายคำว่า spoon S P double O แล้วก็ตัว N ค่ะ spoon แปลว่าช้อนค่ะ หน้านี้ค่ะ คุณครูมีที่ใส่สีเทียนนะคะ ที่ทำจากก้นขวดน้ำ ให้เด็กๆระบายสีให้สวยเลยนะคะ แบบฝึกหน้าต่อไปค่ะ ให้เด็กๆกล่าวคำทักทายผู้อื่นนะคะ มาดูกันค่ะ เด็กผู้ชาย พนมมือขึ้นแล้วก็พูดคำว่า สวัสดีครับนะคะ แล้วก็ลากไปหาเด็กผู้หญิงที่พูดคำว่า สวัสดีค่ะ เช่นกันค่ะ เวลากล่าวทักทายเราพูดคำว่า สวัสดีนะคะ เรามีตัวหนังสือข้างล่างค่ะ ให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ สวัสดี สอเสือ วอแหวน ไม้หันอากาศ สอเสือ ดอเด็ก สระอี สวัสดี คำที่1นะคะ เด็กๆเขียนไปจนครบ3ครั้งเลยนะคะ คำว่าสวัสดี เป็นคำกล่าวทักทายนะคะ เขียนให้สวยอย่าให้ออกนอกเส้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาดูหน้าข้างๆกันเนี่ยค่ะคำว่าขอบคุณ เราจะขอบคุณนะคะ เมื่อมีคนใจดีนะคะทำดีกับเรา ไม่ว่าจะเป็นให้ของ หรือว่านะคะ ให้ของขวัญนะคะ เราเด็กผู้ชายพูดว่าขอบคุณครับ เด็กผู้หญิงพูดว่าขอบคุณค่ะ มาดูกันนะคะว่าเขียนอย่างไร ขอไข่ ออ่าง บอใบไม้ คอควาย สระอุ นอเนน ขอบคุณนะคะ มีคำขอบคุณสองคำ เด็กเขียนไปเลย แล้วก็มีคำขอบคุณภาษาอังกฤษคือ thank you นะคะ ให้เด็กๆเขียนตัว T ตัวใหญ่ตัวเดียวก็พอที่หน้าคำนะคะ เรียบร้อยหรือยังคะ หน้านี้นะคะ ขอโทษ ให้เด็กๆลากเส้นโยงภาพเหตุการณ์ที่สัมพันธ์กัน เด็กผู้ชายชนครู ชนแล้วก็ต้องพูดว่าขอโทษครับ เด็กผู้หญิงวิ่งชนเพื่อน ก็ต้องพูดว่าขอโทษค่ะ เก่งมากค่ะ อีกหน้าหนึ่งนะคะ คุณพ่อพาเราไปเจอผู้ใหญ่ค่ะ เราเจอผู้ใหญ่เราควรทำยังไง ควรก้มไหว้นะคะ สวัสดีครับ เก่งมากค่ะ ระบายสีภาพนี้เลย อีกภาพหนึ่งคุณพ่อมีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านค่ะ เราเดินผ่านต้องทำยังไงคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ใช่แล้วค่ะ ก้มศีรษะนะคะ เล็กน้อยแล้วก็เดินผ่าน แบบฝึกเล่มที่2 พัฒนาภาษาไทยค่ะ มาดูกันนะคะ มีภาพไอศครีมนะคะ ให้เด็กๆ ลากเส้นตามรอยประโคลนของไอศครีมนะคะ ลากไปเลยแล้วก็ระบายสีให้สวยนะคะ มาดูหน้าข้างๆกันค่ะ ให้เด็กๆระบายสีภาพ จุดๆๆๆ เด็กๆมาดูภาพข้างบนค่ะ มีเด็กผู้หญิงกำลังแอบอยู่ข้างๆตึกค่ะ ภาพที่2 เด็กผู้หญิงกำลังจูงสุนัขผ่านข้างหน้าตึก ภาพที่3 เด็กผู้ชายกำลังอยู่บนดาดฟ้าเลย และก็ภาพที่4 เด็กกำลังจูงสุนัขอยู่ข้างๆตึกค่ะ คำถามก็คือให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีเด็กอยู่บนตึกภาพไหนดีคะ นี่ไงเด็กคนนี้ไงอยู่บนตึก ก็ให้เด็กๆระบายสีภาพนี้ค่ะ ทั้งตัวตึกตัวเด็กแล้วก็ต้นไม้แล้วก็สุนัขด้วยนะคะ ระบายให้สวยเลย งานต่อไปค่ะ ระบายสีภาพที่เหมือนภาพด้านซ้ายด้วยสีเดียวกัน ภาพแรกเป็นภาพดวงอาทิตย์นะคะ เด็กๆสังเกตภาพดวงอาทิตย์ทางด้านซ้ายมือค่ะ สังเกตรอยยิ้มแล้วก็รัศมีของดวงอาทิตย์ด้วยนะคะ มาดูกันค่ะว่าสีภาพด้านหลังภาพไหนเหมือนภาพดวงอาทิตย์ภาพข้างหน้านะคะ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 หรือภาพที่4ค่ะ เรามาสังเกตรายละเอียดกันดูนะคะ ดูรัศมีของภาพแรกค่ะ มีรัศมีเหมือนกับภาพข้างหน้าด้านซ้ายเลย รอยยิ้มก็ถูกต้องนะคะ ต่อไปภาพที่2ค่ะ ดูรัศมี ดูรอยยิ้ม รอยยิ้มไม่เหมือน รัศมีของดวงอาทิตย์ก็ไม่เหมือน ดูภาพที่3ค่ะ รอยยิ้มเหมือน แต่รัศมีของดวงอาทิตย์ไม่เหมือน เป็นหนามแหลมๆแบบนี้ไม่ใช่ มาดูหน้าที่4ค่ะ รัศมีเหมือน แต่เอ๊ะ รอยยิ้มมีมุมปากนิดหน่อย ถือว่าไม่เหมือนนะคะ เพราะฉะนั้นเราได้คำตอบแล้วค่ะ ว่าดวงอาทิตย์ที่มีรูปร่างลักษณะเหมือนกับภาพซ้ายนะคะ หรือภาพข้างหน้าสุดเลยคืออันไหน ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีด้วยสีเดียวกันค่ะ เราระบายภาพที่เราคิดว่าเหมือนก่อนนะคะ ได้สีแดงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไประบายภาพดวงอาทิตย์ตัวต้นแบบเลยนะคะ ได้เรียบร้อยแล้วค่ะ ดวงอาทิตย์สีแดง เหมือนกัน2ดวงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูภาพที่2ค่ะ ภาพที่2ก็คือภาพดอกทานตะวันค่ะ ดูรอยยิ้มและก็ดูตรงใบนะคะ ตัวต้นฉบับตัวอย่างข้างหน้าด้านซ้ายมือมี2ใบนะคะ ดูหน้าที่1ค่ะ หน้าบึ้งเชียวไม่ใช่แล้ว กากบาททิ้งเลย อันนี้ไม่ใช่นะคะ ถึงจะมี2ใบก็ตาม หน้าที่1ไม่ใช่ หน้าที่2ค่ะ มีรอยยิ้มแฉ่งแบบนี้ก็ไม่ใช่ ไม่เหมือนด้านซ้ายมือ ดอกที่3 รอยยิ้มเหมือน มีใบ2ใบเหมือนค่ะ เก็บไว้ก่อนนะคะ และก็ดอกสุดท้าย รอยยิ้มเหมือน แต่ว่าใบไม่เหมือนค่ะ เพราะว่าใบมีอยู่3ใบ ไม่ใช่ เด็กๆ ได้ผลสรุปหรือยังคะว่า ดอกทานตะวันดอกไหนเหมือนกับด้านซ้ายมือ ใช่แล้วค่ะดอกนี้ เราก็ระบายสีเลยค่ะ ดอกทานตะวันสีอะไร สีเหลืองใช่ไหมคะ ระบายเลยค่ะ ดอกทานตะวันสีเหลือง และก็เราระบายให้เหมือนก่อนนะคะ จะไม่ต้องเปลี่ยนสีหลายครั้ง ระบายดอกสีเหลืองแล้วก็ใบสีเขียวค่ะ ตามเก็บเลย เราก็จะได้ดอกทานตะวัน2ดอกที่เหมือนกันนะคะ เรียบร้อยแล้ว มาดูดอกที่3ค่ะ ดอกนี้ก็คือดอกทิวลิปค่ะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ 2ส่วนคือปลายของดอกทิวลิปแล้วก็ใบนะคะ ใบดอกทิวลิปจะเป็นใบแหลมๆนะคะ มาดูภาพแรกภาพที่1ค่ะ ข้างบนเหมือนตรงปลายดอกกลีบดอกเหมือนนะคะ ใบก็เหมือน ภาพที่2ค่ะ ตรงปลายของดอกไม่เหมือนเพราะว่ามี4หยัก แถมใบก็ไม่เหมือน ภาพที่3ปลายดอกไม่เหมือน ใบไม่เหมือน ดอกที่4ปลายดอกมีอยู่4หยัก แต่ว่าใบเหมือน ผลสรุปจะต้องเหมือนกันทั้งสองส่วนนะคะ เราก็จะได้ดอกทิวลิปดอกแรกนั่นเอง ที่เหมือนกับทางด้านซ้ายมือ เราก็ระบายสีเลยค่ะ ระบายสีดอกทิวลิป2ดอกที่เหมือนกัน แล้วเราก็เก็บรายละเอียดโดยการใส่ใบสีเขียวนะคะ ทั้งสองดอกเลย จะได้สวยงามนะคะ เพราะคำสั่งบอกว่าให้ระบายภาพที่เหมือนกัน2ใบ ต่อไปมาดูผึ้งค่ะ คุณครูมีจุดสังเกตก็คือหนวดผึ้งนะคะ แล้วก็ขาผึ้งค่ะ มาดูภาพแรกกันค่ะ หนวดเหมือนไหม ไม่เหมือนนะคะ เท้าก็ไม่มีขาผึ้งก็ไม่มี มาดูตัวที่2ค่ะ หนวดเหมือนค่ะ ขาเหมือนค่ะ อุ๊ย เหมือนนะเนี่ย เอาเก็บไว้ก่อน มาดูภาพที่3ค่ะ หนวดเหมือน มีขา แต่เอ๊ะ ใช่แล้วตัวไม่มีลายนี่นา ถือว่าไม่เหมือนค่ะ มาดูตัวที่4ค่ะ หนวดไม่มี ขามี อ่ะ เราได้ผลสรุปหรือยังคะว่าผึ้งตัวไหนเหมือนกับตัวทางด้านซ้ายมือ ใช่แล้วค่ะ คือตัวที่2 เหมือนทุกประการ เราก็ระบายสีเลยค่ะ ผึ้งตัวสีเหลือง เวลาระบายอย่าให้โดนลูกตานะคะ แล้วก็ปีกสีอะไรคะ ปีกสีฟ้าจะได้ดูสวยคิ้วๆน่ารักดีค่ะ ระบายผึ้งตัวข้างหน้าด้วยนะคะ เพราะคำสั่งก็คือให้ระบายผึ้งสีเดียวกันที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกัน เราได้ผึ้งเสร็จแล้ว มาดูข้อถัดไปค่ะ ก็คือถังสีนั่นเอง มีถังสีมีข้อสังเกตก็คือว่ามีลายนะคะ อยู่ทางด้านบนของกระป๋องนะคะ ลายอยู่ทางด้านบนนะคะ มาดูกระป๋องแรกค่ะ มีลายทั้งกระป๋องเลย ถูกไหมคะ ไม่ถูก กระป๋องที่2เป็นลายแบบซิกแซกซิกแซก ไม่ถูก ลายที่3 กระป๋องที่3เป็นลายอยู่ด้านล่างถูกไหมคะ ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าลายต้องอยู่ด้านบน กระป๋องที่3ก็ไม่ถูกค่ะ มาดูกระป๋องที่4 กระป๋องที่4 อุ๊ย เหมือนเป๊ะเลย เด็กๆก็ระบายสีนะคะ ถังที่4 เลือกใช้สี คุณครูเลือกใช้สีเขียว ถังสีเขียวระบายถังไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมระบายถังข้างหน้าด้วย ด้านซ้ายมือด้วย เหมือนถังฝาแฝดเลยเหมือนกันทุกอย่าง ต่อไปมาดูค่ะ แมลงเต่าทอง หนวดสังเกตหนวดนะคะ แล้วก็ลายจุดๆๆของเจ้าแมลงเต่าทอง มาดูตัวแรกค่ะ หนวดเหมือนไหม จุดเหมือนไหม อันนี้จุดไม่มีสีดำนะคะ ไม่ถูก ตัวที่สองหนวดไม่เหมือน ไม่ถูก ตัวที่สามอุ๊ย มีความคล้ายคลึง ตัวที่สี่มีหนวดไม่เหมือน เพราะฉะนั้นตัวไหนเหมือนคะ ตัวที่สามนั่นเองค่ะ เด็กๆก็ระบายสีเต่าทองสีอะไรเอ่ย เต่าทองสีแดงใช่ไหมคะเด็กๆก็สีแดงระบายลงไปเลยค่ะ ทั้งตัวแมลงเต่าทองที่เหมือนแล้วก็ตัวต้นฉบับที่อยู่ด้านซ้ายมือนะคะ ระบายเลยค่ะ เด็กๆก็ทำงานเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปดูหน้าถัดไปเลยค่ะ หน้านี้จะมีแบบฝึกทั้งหมด 3 หน้านะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยประให้ตรงนะคะ ลากจากข้างบนลงข้างล่าง เป็นภาพลูกโป่ง ภาพม้าน้ำ แล้วก็ภาพขวดนมเด็กค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วสำหรับแบบฝึกทักษะสัปดาห์ที่ 4 หน่วยหนูทำได้ชั้นอนุบาล 1/1 คุณครูหวังว่าเด็กๆจะตั้งใจทำแบบฝึก แล้วก็ทำด้วยความตั้งใจ ทำให้สวยงามนะคะ แล้วนำกลับมาส่งให้ครูเมื่อตอนที่เราสามารถเจอกันได้ในวันเปิดเรียนนะคะ สวัสดีค่ะ